ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นะครับนิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินครับ สูงรวมรากฐานที่ สิบสอง เมตรฝ่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด หกแปด นะครับ ก็ ร้อนบ้างแดดบ้างฝนบ้างนะครับ วันๆนะครับ ก็ หลาย หลายรูปแบบนะครับ อากาศนะครับ ตอนนี้ก็จะก็เร่งงานนะครับ จะให้เสร็จก่อน สิ้นปีนี้นะครับ ก็เร่งมือนะครับ เพื่อจะให้ทีมทางเจ้าของนะครับ ได้เปิดบ่อนะครับ ตกปลานะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ อาจจะได้งานน้อยนะครับ ไม่เต็มที่นะครับ ฝนฟ้าตกนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ กันแทบทุกวันนะครับ จะได้รู้นะครับว่าในแต่ละวันนะความคืบหน้าของทีมงานช่างนุเป็นแบบไหน นะครับ ประมาณไหนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ งานค่อนข้างที่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ความสูง สิบสอง เมตรนะครับฐานเราฟ้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ก่อแล้วก่อที่เมตรเจ็ดสิบ นะครับ ตรงขึ้นมา สาม เมตร แล้วค่อยมา slope หาที่ top บน แปดสิบ เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสริมด้วยเหล็กข้ออ้อยนะครับ ดี บี ยี่สิบห้า มิลนะครับ สองชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มองจากในรูปนะครับ ก็ จะเน้นนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องถึงงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีผลงานมากมายครับ หลายร้อยชิ้นงานนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาช่างหินฝีมือฝีมือนะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ